เหลืออีก 27 วันก่อนไปเซิร์ฟ แล้วกูล่ะ โอ้โห ฝนตกอีก ว่าแต่กูอยู่ไหนวะน่ะ อันนี้มีไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้หนี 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 ซึ่งกูไม่รู้อะไรทั้งนั้น ทำไมชุดกูมันโสกังอะไรอย่างนี้เนี่ย หมวกก็จะพัง ก่อก็กดเหล็ก กระโปกกระโปกทนไฟ กูเอาไปทนทำไม คงมี skeleton ยิงไฟมาอะไรเงี้ย กูจะไปทำอะไรตามทันคนอื่นเขาไหมวะเนี่ย แล้วเมื่อไหร่ฝนมันจะหาย อ่ะ กูมีวิธีเว้ย ในวันนี้เรามีดาบเหล็กโง่โง่ โล่โง่โง่ แล้วก็ สุดหล่อ ไม่ใช่ ตอนนี้เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำอะไรดี ไม่ไม่ไม่ มันไม่มีอะไรให้เราทำเลย สตีฟ มันคือสตีฟเว้ย เชื่อกู มันคือสตีฟ ไม่ กูคุยกับใคร นี่นั่งด้วย นั่ง ไม่ใช่อันนี้ นั่งอยู่บนสตีฟโง่ๆ ในบ้านแคบๆ แล้วก็โล่ทิ่มหน้า มันไม่มีอะไรให้ทำจริงๆดิ เอาละ เราจะมาเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันทุบยังไง เอาเป็นว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำคือการหา fortune แล้วเราจะไปหา fortune จากไหน เราก็ต้องไปหาที่หมู่บ้าน ใครๆก็รู้ แต่กูไม่รู้ไง โอเค ตอนนี้เราก็มี villager ที่เป็นคนขายข้าว ไม่ คนซื้อข้าว villager วันนี้ไม่มีหรือเปล่า มีไหม ขอแนะนำไอ้เจ้าสำหรับคนกลัวผีนะฮะ หนังสือสาหารผีนะฮะ มาซื้อกันได้ 48 emerald ซึ่งกูไม่ซื้อ กูไม่ต้องการ ต้องการ fortune โปรโมชั่นพิเศษ เอาไข่ไก่ฮะ มาแลกเศษเหล็ก แล้วเอาเศษเหล็ก 2 อัน ว้าว Amazing จริงๆแล้วเราก็ต้องคัดคนที่ไม่มีประโยชน์ออกไปนะ เพื่อทำให้ประเทศเราเจริญสงบสุขร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ชอบที่ชอบ ไม่ใช่ ที่ไหนนี่ ใครทำสิ่งประดิษฐ์อะไรแถวนี้ เป็นประติมากรรมที่ยังทำไม่เสร็จหรือว่างหรือไงก็ไม่รู้นะฮะ มืดแล้ว ท่ามกลางท้องทะเลอัน ร้อนระอุ โดยข้างล่างนี้ก็มีสิ่งมีชีวิตอันมหาศาลที่จ้องจะมานอนกับเรา ฮะ โอ้โห ใครมันมาทิ้งขยะอะไรแถวนี้ ต้อง อุ๊ย มันฝรั่งฟรี ได้มาแล้ว มีอันนี้ด้วย นั่งร้าน สิ่งมีชีวิต ได้เวลาปล้นบ้านคนอื่นแล้ว โอ้ เดี๋ยว มายิงไม่ได้ โอ้โห มีธนูไปพกลูกธนู เยี่ยมไปเลย กระจอก ไอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว เยอะ เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว จะตายแล้ว จะตายแล้ว ย่อง ย่องเข้าไป ว้ายโง่โง่โง่ไปแล้วไปแล้วลาก่อน นี่ไงได้ลูกธนูมาแล้ว กระจอก ขอดูหน่อยซิในกล่องนี้มี ของฟรีนะเอามาอันหนึ่งดิจริงๆแล้วกฎในเซิร์ฟนี้ก็คือห้ามขโมยของคนอื่นนะแต่ว่าแน่นอนเราจะไม่ฟังเราก็อย่าลืมฝากของใส่ไว้ด้วยจะเช้ายังมันจะเช้าหรือยังไม่มีวี่แววของดวงอาทิตย์มันมืดไปหมด แปะบอกเลยกูนี่มันยิ่งกว่า IOK ว้าวอันนี้คืออะไรอ่ะตอนโอ้โหหรือเรื่องการต่อสู้ อุ้ยตกใจยังเลยว้าวนี่นะครับทุกคนในเซิร์ฟเขาทำกันนะมีทุกคนนะครับแต่ไม่มีข้าพเจ้าโอ้โหน้อยใจอะไรเงี้ยขอดาบแล้วกันเนาะ ชิบหายแล้วต้องพังจริง ต้องเอาอันนี้ติดตรงนี้แล้วก็ ขึ้นไปอย่าล้นเว้ยเราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่บอกเลยไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมเลยเหมือนเป๊กทุกช็อตโอ้มันคือซอมเบ้ในวันนี้เราต้องสู้ นี่ กูทำมันไปแล้วไปแล้วเว้ยโอ้
กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย ไม่ต้องกั้นเอาไว้
ไม่ เดี๋ยวขออ่านหนังสือหน่อยดิ โอ้โหนี่มันอันนี้อะไรวะเครื่องประดับ เออใช่กฎเซิร์ฟนี้เราต้องห้ามขโมยของคนอื่นใช่ไหมเออขอลาพีแล้วกันโอ้โห ของดีบอกเลยเรามันจอมโจรนะนี่เศษเหล็กโอ้โหของโคตรมีค่ากระบองเพชรด้วยเอามาอันนึงโอเคตอนนี้เราก็แค่เอาของที่ไม่จำเป็นทิ้งไป lapis นี่ก็ของใครไม่รู้แปะไปไข่แปะไปแล้วนี่ก็ไข่ซอมบี้เอาไปคืนที่เขาก่อน อ่ะแปะให้เกินละ โคตรเท่ขอไปสำรวจ Nether กันดีกว่าโอ้โหเวียนหัวชิบหายเลยไหมมันหมุนอย่างเงี้ยโอ้โหมีของให้ขโมยอีกแล้วเอามาเลยเนี่ยขนนกเนี่ยจะเอาไปทำลูกธนูพอดีเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอันนี้มัน item mod ในเซิร์ฟนี่เออใช่เราไม่มีเลสอันเพราะฉะนั้นก็นี่เลยเถาวัลย์อันนี้ก็น่าจะเป็นทางไปบ้านของ ใครสักคนแล้วทำไมต้องปิดไว้อย่างนี้มันต้องมีอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องไปบุกเลยโอ้โหนี่เหรอบ้านของเจ้าของเซิร์ฟ ตอนนี้ชาวบ้านขอ fortune แค่นั้นพอมีไหมมีไหมมีไหมต้องการ fortune fortune มี mending ไหมไม่ใช่มีแต่ mending อ่ะต้องการ fortune มี fortune ไหมเหมือนจะไม่มีมีไหมมีหรือเปล่า ไม่มี โอ้ ผมไม่ได้ทำนะเมาส์มันไปเอง โอ้โห โอ้โหชิบหายแล้วข้างล่างมีอะไร อ๋อ ตกใจ นึกว่าจะโดนขังเลิมแล้ว อยู่ได้ไหนเนี่ย อย่างนี้ไม่ต้องมีของมีค่าอย่างแน่นอน บางทีอย่างนี้อาจจะเป็นใยพิเศษ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บมาเว้ย นี่เป็นไง ขโมยแม้แต่ของเจ้าของเซิร์ฟ โอ้โห กล่องโคตรจะใหญ่ แล้วดูของ แค่นี้ กล่องอยู่แค่นี้ เออทำกล่องใหญ่ไปทำไมนี่ โอ้ ไปทางอาเซนยาวไกล โอเค มาทางนี้นี่ ดูจากแล้วมาทางนี้น่าจะดีกว่า มันก็ไกลเหมือนกันน่ะ คงต้องเดินสินะ อันนี้เป็นบ้านของ เออ นั่นดีของใครวะ บ้านลอยฟ้า ไม่ใช่ดีฟาร์ม น่าจะฟาร์ม มีแมวด้วย ผลักตกไปดีไหม ไม่ดีกว่า หรือว่าหลังจากลงคลิปนี้ไปกูน่าจะโดนแบนออกจากเซิร์ฟโดนเตะออกจากเซิร์ฟอะไรเงี้ย ข้อหาขโมยของมีค่า เฮ้ย โอ้โห บันไดนี่ต้องการพอดีเลยเอาไปติดบ้าน นะ อันนี้บ้านบูเลตอ่ะทำไมบูเลตเต็มเลยเอามาสักอันแล้วกัน แล้วก็แปะมันไว้อย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยอยู่ได้ fortune ทำไมเราต้องมาไกลบ้านด้วยเพื่อ fortune และไม่มีอะไรเลย อันนี้เขาทำอะไรเขาทำเป็นหมู่บ้านอะหมู่บ้านกวงๆงี้นะ เออเฮ้ยขยันดีอะเป็นกูกูไม่ทำนั่นน่ะมาถึงสุดปลายทางแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่าง โอ้โห ชัดเจนนี่ไงท็อตโอ้โห บ้านมืดพอดีเลย ไปแล้วบ๊ายบาย มาแล้วสุดปลายทางฝัน น้องจะตกไหมนะสงสารน้อง เออ เอาอะไรกันทางให้น้องดี นี่ไงของที่เราเพิ่งขโมยมา เอ้ย อันนี้ก็เอาบันไดติดให้น้องไป จะได้ไม่ต้องกลัวตกนะบ๊ายบาย ไว้เจอกัน แต่ไม่เจอกันจะดีกว่า โอ้โห ไปมาจากทีเวียนหัวชิบหายเลย มีบ้านคนอยู่ด้วย ใช่บ้านคนหรือเปล่า ต้องไปดู โอ้โห เจอสิ่งอลังการ ใครเขาทำวะเนี่ย ก็ว่าหายไปไหนกันหมด มันทำจนไม่มีอะไรให้ทำแล้ว ดู นี่กอเพชร โอ้โห ซึ่งกูไม่มีไง แล้วกูไม่ขโมยด้วย คนอื่นเขามีแต่ของดีๆนะ เราไม่มีอะไรเลย มีแต่ของกระโปงกระโปงอยู่นี่ อุ้ย ขอแล้วกันนะอ้อยนะ มีแต่ของที่ไม่ชินเลย นี่เราห่างหายจากเซิร์ฟไป ไม่กี่เดือนนะ ขอแล้วกันนะ อันนี้ขอจริงๆ อ่ะ กลับคืนที่เดิมซะ ใช่ที่เดิมหรือเปล่าไม่รู้ โอเค รู้สึกว่าเราต้องทิ้งของที่ไม่จำเป็นลงไป มีอะไรอยู่ข้างหลังกูปะ นั่นไงชิบหายเนี่ย กูไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษครับพี่ โอ้โห เก็บของอะไรไร้สาระมันนะ จริงๆแล้วเราไปปล้นบ้านคนอื่นเราก็ควรเก็บของมีค่ามานะ ของที่ไม่มีค่าเราก็ต้องทิ้งไปนะ ไม่ใช่เก็บของเขามา อันนี้ไม่เคยสอนใครนะ เราไม่มีใครทำตามด้วย มันต้องมีแหละนะ มันต้องมีฟอร์จูนหลงเหลืออยู่ มั่นใจอย่างนั้นเว้ย เฮ้ย มันจะมีประตู โอ้โห อันใหญ่ซะด้วย สบายดีไหมเพื่อน ตรงนั้นมันอุ่นก็ไม่บอก อ้าว นี่มันทางไป The End นี่ โอ้โห แล้วถ้าตกไปทำไง มีบล็อกล่องหนแบบอะไรกันไหม ไม่มี โอ้โห ตกไปคือตายล้วนๆ ไปดีกว่า เราคงจะไม่ไป The End ตอนนี้หรอก โอ้โห จะมี Fortune ให้กูสักอันไหมเนี่ย นี่เลย นี่อะไรอ่ะ มันไม่ใช่อันที่กูต้องการอะ นี่ไง Fortune 2ขอแล้วกันนะ เดี๋ยวเอาเงินมาจ่ายทีหลัง แต่ไม่ใช่วันนี้ ตอนนี้ไงพี่ เดี๋ยวเอาไปจ่ายให้ ไม่ใช่ เราต้องหาด้วยตัวเองเว้ย ถึงแม้ว่ามันจะมีล่อตาล่อใจหลาย ๆ อันก็ตาม โอเค ได้ Fortune มาแล้วกลับบ้าน